เราจะกินมะกอสุกเนาะ เอาด้านนอกมันทำเอาไว้ ทำส้มตำก่อน แกนมันแล้วก็ กินเป็น ของทานเล่นไป มันไม่ผ่านปุ๋ยผ่านยาเนาะเป็นต้นธรรมชาติอยู่ใกล้อพาร์ตเมนต์เนี่ย นะ เดี๋ยวไปที่จะขูดเอาด้านนอกมันก่อน ขูดเอาด้านนอกไว้ทำส้มตำก่อน เดี๋ยวเอาไปล้างนะเดี๋ยวว่ากันนะอาจจะแลไม่สะอาดหน่อย เดี๋ยวไปจะไปล้างแล้วก็แช่ตู้เย็นแป๊บนึงแล้วก็มาตำเนี่ยนะมันค่อนข้างสุกทีเดียว แต่ไม่เป็นไรสุกแล้วกินได้อยู่แล้วเพราะว่าไปดากินส้มตำใส่น้ำตาลอยู่แล้ว นะโอ้ยสุกมากไป แต่ไม่เป็นไรกินได้กินได้กินได้ คงกินเก่ง แต่มันยังแข็งอยู่ไงเนี่ยเพิ่งสอยมาเมื่อกี้ การทำอาหารนี่ก็ถือว่าเป็นความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งเนาะ เราก็จะเอาไอ้ที่นอกๆมันออกให้หมดแล้วเราจะกินข้างใน ช่องนี้เป็นคลิปดูเพลินเนาะ ถ้าดูเพลินก็ดูกันไปมันก็จะไม่มีสาระเท่าไหร่นะเนี่ยได้เยอะเลยพี่น้องเนี่ยได้อย่างเยอะเลยเนี่ย ไอ้ส่วนข้างในมันเราก็จะกินอยู่แล้วกิน นะ Five Star Production <laughs> กิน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 นะเห็นไหม กิน ของดีมีประโยชน์
ทอดเครื่องในไก่จ้าเอาไว้กินกับส้มตำ ทอดเองบ่งามปานใดล่ะพี่น้องซื้อเขาหน่ะมันจัง ทอดงามมันบ่น้ำมันหลาย น้ำมันท่วม อันนี้เราทอดคล้ายๆจีเอาอ่ะ ทอดคล้ายๆจีเอาเด้อ จะสุกแน่นอนทอดไฟเบาทอดนานอยู่พี่น้องทอดนานอยู่จ้ะ สุกดีแหละ แซ่บบ่แซ่บก็จิบ่เหลืออยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าทอดใส่กระเทียมเนาะ หอมอยู่จ้ะหอมอยู่จ้ะ ทรงสิบ่เหลือดอก ส่ำนี้หนึ่ง โอ้ย ข้าวเหนียวเอาไปอุ่นมาฮ้อนคักพี่น้อง ฮ้อนคักต้องรอสักครู่ เดี๋ยวไปตำส้มตำก่อน บักหุ่งพร้อมแล้ว บักหุ่งเหิม ตำเอาเส้นบักหุ่งหลายๆพี่น้อง หน้าตาก็จะประมาณนี้เอาผักกระเฉดใส่นิดนึงมีอยู่จ้ะก็เลยใส่ จะได้แซ่บ ถ่ายรูปหมู่ก่อนกินพี่น้อง มาทานข้าวกับปาลิดาเด้อ ตำบักหุ่งหลายค่ะ กินเป็นผักพี่น้อง แซ่บหลาย เดี๋ยวกินต่อ เดี๋ยวกินต่อ ให้ปาลิดาลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณมากๆ ที่มาเยี่ยมชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.